สวัสดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับพบพอกันเช่นเคยครับนะ มา สองงัวมาลัดงัวคือเก่านั่นละแต่ว่ามื้อนี้มี แบบใดนี่ครับนะ มีตัวผู้น้ำสองเลยครับเนาะ น้ำสองน้ำแม่ใดกันแน่ครับนะ น้ำแม่แดงเล่าหรือเปล่าครับนะแม่แดงเถานะครับเนาะ ของพ่อพันธุ์ของแม่กลมครับเนาะ ขึ้นมานำเลย ไปนี่กะ นะสิพากันไปหา ลูกเขาเสนครับนะเพิ่น แข้งฟางนะครับนะ หัวลัดไว้สักก่อนครับนะ นี่เจเข้ามามาอยู่พี่ นี่ครับนะมาสองเลยครับนะ สองตัวเลยครับนะมาชั่นกัน อืม พอพันแล้วเขาไม่กลมครับ พอพันนี่ค่อนข้างจะมีอายุแล้วครับสามสี่ปีแล้วนะค่อนข้างจะแก่แล้วมีอายุแล้ว จักแล้วแต่เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนมันรอฟังสาวอันตรายเก่าตัว เออมันกินเบิ่งก่อนถ้ามันบ่ไปก็จะเฝ้านี่ละ ถ้ามันบ่ไปไสก็จะเฝ้านี่ละมาพงบครับ นี่ครับสองตัวนี่ครับนะ ของแม่กลมกับ ตุลุอยู่ครับนะพอเบิ่งอยู่ครับนะเป็นบ่าวแล้วเนาะปีที่แล้วนี่ผสมบ่ติดกันยังบางอยู่ปีนี้นี่ น่าจะชะกันแล้วน่าจะเต็มมักแล้วนะ น้องแม่กลมพอหำนี่ครับเป็นบ่าวเต็มที่แล้วนี่ น่าจะพอได้แล้วครับนะ ผสมติดแท้ครับนะติดช่วงปลายปีครับนะ แต่ว่าสิผสมตัวใดเท่านั้นแหละครับเนาะ ยังไม่ทันรู้ว่า ตัวใด เป็นสัตว์นะครับนะ เป็นแม่แดงครับนะเป็นไปได้ขนาดจะเป็นแม่แดงครับนะ มีสองแม่ที่น่าสงสัยครับนะ แม่แดงครับนี่ครับนะ แต่เอ่อ คำแพง คำแพงเนี่ยบ่มีอาการโชว์ครับเนี่ยของพ่อพันธุ์ สูงเอวไปตะเบิงครับหนาแน่นอยู่ครับนี่มันใหญ่เต็มมักแล้วเนาะ กิน กินถุงเลือดถุงยางไป นี่ครับมีสองตัวนี่ตัวใดกันแน่ แต่ว่า ตัวนี้ บ่ปานใดครับนะอาการคำแพงเขา หรือจะเป็น แม่แดง หรือไม่แดงคงจะเป็นแม่แดงครับนะ เห็นว่าน้ำขอบแม่กลมครับนะพอ แม่กลม พองบครับนะ นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วลูกพี่เข้ามาแล้ว ลูกพี่เรามาทำไมลูกพี่ <laughs> เห็นหน้าว่าอะไรลูกพี่ เห็นหน้าลูกพี่นี่ มากินยาครับเนาะ มาสองนะครับ หนาด่างครับพร้อมบุญกับมาครับเนาะ อ่าเคยได้กินแล้วบ้านี้เชื่องแล้ว เป็นบ่าวแล้วเป็นสาวแล้วเป็นสาวสอง สาวสองเนี่ย จังได๋เฮ็ดจังได๋ล่ะมัน โอ้ยขาดกางเกงนี่แม่ยาเต็มอยู่ไหม ยาเต็มอยู่ต้องให้ถอนให้กินครับ เนาะขาดอีก นั่นนั่นนั่นสิมากินโทรศัพท์จังได๋ นี่เอา คุณ มักง่ายคัก เอา คุณ อืม เริ่มจะ สัมผัสได้แล้วครับนะได้กินยานะมาดูเลยสัมผัสได้แล้ว เนาะ เนาะเนาะเนาะ สั่นหัวครับบ่พอใจครับ สองเด็กครับ อยู่แล้วครับสองเด็กนี่เศร้าดื้อครับเนาะ หายดื้อแล้ว หายดื้อคือหลักหนีน้ำฝูงไปแล้วครับเนาะพ่อเอาไปถือหยังอีกบ่เนี่ย กินกระเป๋าวะ กินกระเป๋าวะ นี่หลังมันครับโดนหยังมัน เกาหลังให้จักหน่อย กำลังสิเป็นหมานะครับจากงัวกำลังสิเป็นหมาแล้ว เนาะ จากงัวใกล้สิเป็นหมาละ รุ่นนี้เชื่องครับนะเชื่องแล้วได้ใส่ซอยไม้นี่เชื่องเลยครับเนาะ งัดกันอยู่มือหนึงครับเต็มๆครับเนาะ อึ่งเผาก็อยากกินบ่อึ่งเผา มากะลูกครับ นี่บ่แตกฝูงครับมื้อนี้ ครบทีม ครบทีม ครบทีมไม่แตกฝูงนะครับเนาะ ก็อาจจะเป็น คลิปที่ เตือนครับแจ้งเตือนว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งครับในในฝูงนี่ เอ่อเป็นสัตว์แท้ๆครับแล้วพบบ่าวสองคนนำมาเลยครับนี่ นี่เพิ่นยางนำตัวใดเขาต้องเบิ่งนะครับพ่อพันธุ์ยางนำตัวใด นี่ ห่างๆครับตีมาห่างๆครับเนาะพ่อแม่กลมครับเนาะ ตีมาห่างๆไอ้บ่าวดำกับไอ้บ่าวขาวครับนะ เอ๊ะท่านได้ลกให้หรอกครับพ่อน่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปเจ้าบาทก่อน ถึงเวลาจะกินนั่นนั่นนั่นเล่นกันแล้วครับ ถึงเวลาจะกิน เอ้ย หั่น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  หั่น หั่น อื ขั้นเขียวเลยขั้นเขียวเลยขั้นเขียวเลยขนโอ้ย นี่ตัวใด ตัวใดพะนะ ตัวนั้น ขนเหนียวเหนียวยิกยิกนะครับสำหรับสิบสามขนจะเป็นแบบ กอๆครับนี่ยังขนเนียนครับขนเรียบยาวครับนี่สำหรับปอมบุญเนาะ แต่ละตัวนี่ สาเหตุตัวนี้กินกล้วยได้แล้ว ตัวนี้ว่าท่านได้ป้อนกล้วยเบิ้งครับแต่ว่าเนี่ยครับกล้วยอาจจะกินได้ที่กันครับ เดี๋ยวมือหน้าเอากล้วยมาให้กินเนาะ กินกล้วย เชื่องแล้วมะ เหลือแต่ อ่าก้อนค่ำเฮานะครับก้อนค่ำเฮา เป็นจังไดอ่าน้ำทางท่านครับน้ำทางนั้นตัวใดกันแน่ครับนะ น้ำทางนั้นจะเป็นอ่า เป็นทวีทรัพย์หรือว่าจะเป็นคำแพงครับนะ อือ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  เรียกมือดำๆนี่บ่วะ มือมีแต่ขี้ตมครับแตกบ่ทวีทรัพย์กับคำแพงครับทางนั้น อืม เด็กๆเราครับเด็กๆเราก็ เนาะ อยากจะให้ถอนหญ้าให้แต่เราจะนั่งซะก่อนครับนะ อ่าพอนั่งปุ๊บนี่รู้เหมือนจะได้กินหญ้าแล้วครับเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ พอเลยครับ นี่ครับ พอแล้วครับ นี่ครับแต่ละตัวครับ มาแล้วครับแต่ละตัว หืม หืม ฟัดเหวี่ยงกันจนว่าครับนะฟัดเหวี่ยงกันจนว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับนะ ต้องกระชากลากถูกันแกออกมาครับเนาะดื้อหลาย เรียนนี้เฮาเสร็จแล้วครับเนาะ ได้สายสอยไปนี่เปลี่ยนนิสัยเลยครับนะ นอนเสยครับนอนเฮ็ดหยังครับบาดนี้ หืม นอนแต่กินหญ้า หยิบพอ ขี้เกียจตัวเป็นขนครับเนี่ย ขี้เกียจตัวเป็นขนแล้วครับมานอนเสยไว้นี่ไหมครับเนาะ ว้าย มีเขาเรียกพี่เตเกียจตัวเป็นคนไม่จังใด ไม่ได้มานอนเสยบัดนี้ สิไปลงหน้าให้กิน มันน่ะ เนี่ยรุดกินทีนี้ ไม่จังใด นี่ไหน เอ้ยเป็นไง เป็นไงเป็นไง อืม อืม มาค่าครับเกาเลยอยู่นิ่งครับนะ โดนต้องมนครับ ต้องมนครับดูอาการต้องมนครับ หางกระดอกครับ หางโกงๆครับ อาการต้องมนแทบจะไม่อยากหายใจครับตะเกาให้ครับนะ พอแล้วไม่ต้องต้องมนละ นั่นนั่นอยากให้เกาเลยนะ อยากให้เกาอย่าถอยลงมาครับอยากให้เกา มาครับงัวน้อยงัวใหญ่ให้เกาเอามานอนครับสิบสาม นี่คือมานอนเสือหรอคนน่ะหืม นอนเฮ็ดหยังท่าน นอนเฮ็ดหยัง หืม หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก็บ่ได้เนาะเฮ้ยเสียดายดิ สิเปลี่ยนกล้องถ่ายนำกันกัน คือยังอัดคลิปอยู่เลยแต่เสียดายนอนลงติล่ะ นอนลงอย่าไปเหยียบกัน อย่าไปเหยียบกันเขาพานอนก็นอนไป หืม หืมหืม หืม อยากนอนตากวะ อืมขี้คร้านทัก เบิ่งเพิ่น หืมหืมหืม เมื่อยละ นี่เด้กินได้อยู่นี่เอ้ากูได้สิกินนี่ แย่งกันมาดิ บ่อยาก บ่เสียบกินเสือมันเขียว เอา เสือเขียวเอายามแล้ว เอา โอ้สร้างเป็นเนาะสีเขียวบ่ได้บ่ มันเขียวเอาลูกเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ ลูกทำไม ลูกทำไม เขียดบ่ได้เขาบ่ลงหญ้าให้กินนะ เฮ้ยเขียดบ่ได้นี่สองตัวนี่ ไปกันแล้ว หืมกลับมากินหญ้าบ่นั่น ไปแล้วเขียด เราสิถ่ายคลิปจักหน่อยก็บ่ได้ถ่ายเด้ อ่ะพอกันจำนี้ครับนะ นี่อยู่นี่ล่ะแถวนี้ล่ะสินั่งเฝ้าจะข้าวกันเนาะไก่น้ำให้ไปกินน้ำเต็มมักก่อนจักสิพากันหนีไปนะครับเนาะ มันสิไปกินน้ำกินท่าให้อยู่บ่นั่นคือจังสิบ่อยู่ สิย่างลวงบ่นั่นลงไปกินน้ำสิอยู่บ่นั่น เอ๊ะเบิ่งอาการบ่ดีครับนะ ไปก่อน เอาทีนี้พอทำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ